สวัสดีค่ะทุกคนนี่เรามาที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้านะคะ
มาไกลเลยใช่ไหมคะ ร้อนเหรอคะ เอาเข้าร่มก่อนลูกไปแล้ว
เราไปเอาบัตรก่อนนะคะ เนี่ยจะดูกันนะคะว่ามีนี่ก่อนจะมีอันนี้ใช่ไหม
เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย
ปูหนุมาน
แล้วก็จะมีนี่ค่ะนี่สวยมาก ทุกคนดูตรงนี้ด้วยค่ะสวยมาก
ทำไมไม่ปู
ดูสิคะว่าอันใหญ่คืออะไร
เออ
อุ้ยน่ารักไม่น่า ดาวทะเลแขนยาว
ปลาดาว อือฮึ
อันนี้ตลกมากค่ะ
อือฮึ
มันคือ ขยะ
มันเขียนว่าอะไร ซากปริศนาที่ไม่ควรอยู่บนชายหาดใช่ไหม เป็นขยะทะเล
มาเรากำลังเดินเข้ามาแล้วนะคะ
ความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
ใช่
นี่
แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่หากันส่งผลให้เกิดอะไรรู้ไหมแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด
อ๋อก็คือแผ่นดินโลกก็คือ
เนี่ยแผ่นดินเปลือกโลกเคลื่อนที่เข้าหากันอย่างนี้ ทำให้เกิด เขาบอกว่าจงจับคู่ภาพภัยพิบัติที่สอดคล้องกับปรากฏการณ์ลานีญาลานีญาหนูรู้จักหรือเปล่า
ทำไม
มันจะฝืดนิดนึง
นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฟังใจคือพวกยีสต์เหรอ ยีสต์กับเห็ด
ฟังใจ
อันนี้เป็นสัตว์ไม่
โอ้ The dinosaur on our planet.
ว้าย ไม่กลัว
หลาย ๆ ตัว
แล้วก็เริ่มมีปลาฉลามอันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็นไดโนเสาร์ที่อยู่ใต้น้ำ
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้สูญพันธุ์ไปหมดแล้วลูก นี่เรามาดู sizing of the foot Is that
พูดเลยเหรอ huge It's not
ใหญ่ไหม
ใหญ่ไม่ได้ใหญ่ปกตินะใหญ่บิ๊กเบิ้ม อันนี้หมี
เริ่มสมองดีปุ๊บ อ้าว ฉันเปลือยต่อไปไม่ได้เราก็เลยเริ่มมาเป็นมนุษย์แบบทุกวันนี้ ใช่ไหม
เห็นแล้ว
นี่ นี่คือคนสมัยก่อนที่เขายังไม่มีเสื้อผ้าใช่ไหม เขาก็ออกหาอาหารใช้ไม้สเปียร์
เห็นกระจุก เห็นปีปิ๊ดเลย พอลิงมันเริ่มหลังตรงก็เริ่มเป็นคนแบบเราเลยนะคะ
เริ่มเป็นมนุษย์เหรอคะ นี่ใช่ไหมเนี่ย ขนยังเยอะเยอะอยู่เลยนี่ This looks like a real นี่พอหลังตรงเสร็จปุ๊บแล้วไงต่อนี่ก็เริ่มนี่เห็นไหม หัวโตเลยเริ่มมีสมองเริ่มมีความรู้แต่ว่า ยัง ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า นี่ผู้หญิง
นี่เหรอ เมื่อก่อนนะคะเวลาเขาหิวเขาจะใช้หินสองอันมาขุดกันอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อ
กระทบกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
มันจะเกิดไฟทำอาหาร
ไฟใช่ไหมแล้วก็มาประกอบอาหารเลย โอ้ นี่เขาเริ่มทำอะไรแล้วคะมิลา
ใช้ฟัน เขาเริ่มใช้ผ้า ทำแล้วค่ะ
เริ่มเอาผ้ามานุ่งห่มใช่ไหม อ๋อเริ่มเอาผ้ามาปิดตัวแล้วมันหนาว เป็นลายโบราณใช่ไหมคะ เวลาแต่ก่อนคนเขาทำลายเขาก็เป็นสลักลงไปในหิน ผ้าใสมาแต่ก่อนมันหนาวขนาดนี้เลย โอ้ very windy เย็นไหมฮะ <laughs> ไป อยู่ไปนี่ Come here Ice Age
หนูชอบอยู่อย่างนี้หนาวๆ
It's an ice age.
โอเค
เดินไปแป๊บเดียวนะฮะ แล้วไงจ๊ะ หิวเหรอคะ
หิวค่ะ
โอเคค่ะ เด็กหิวนะฮะ What's in your hand?
จิกกี้
It's jellies on the top.
ลองไหมแดด
Yeah? It's igloo.
I know.
You're gonna build.
No, I don't.
Help them
No.
to build an igloo. The people up there very soon like this. You wanna help them?
No.
เป็นสัตว์ค่ะ
And
ที่เขาอยู่ในอุโมงค์เล็กๆอย่างนี้ค่ะ
อยู่ในอะไรนะ อยู่ในโพรง
ใช่
เวลาเขาหนาว He
เขาก็จะ
dig the snow.
อันที่แบบตลกก็คือเขาจะเขียนชื่อไว้หน้าบ้านเขาก็จะใช้มือขุดเขียนชื่อเขาก็แล้วก็จะไม่มีใครสามารถนอนที่เขาได้
โอ้ยไม่ได้
เวลาเขาหนาวเขาก็จะวิ่งมานอนอยู่ที่นี่ Polar bear เมื่อกี้เราอยู่โซนที่เย็นเจี๊ยบจนต้องใส่เสื้อหนาวอย่างนี้แต่ตอนนี้เรามาอยู่โซนที่ร้อนที่สุดในโลกแล้วค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
ตรงนี้
เป็นโซนอะไรคะ
โซนร้อนค่ะ
ทะเลทราย desert
ต้นอะไรคะ ไม่ได้ต้นอะไรคะ
Cactus.
ฮะ
Yes,
Cactus.
ไม่ได้มาจากตรงที่สุด
correct. Kind of animal live in the desert?
พื้นที่ซอมบี้ภูเขาใหญ่มาก
Snake.
Snake and
Camel.
yeah, camel. And
Who?
they use the camel as the vehicle.
Huh?
Yeah, they ride the camel. นี่คืออะไร
เป็นเต็นท์ที่คนเมื่อก่อนเขานอนค่ะ
โอเคอ่ะเข้าไปอยู่ในเต็นท์แบบเขาสิ
อย่างผมเป็นชาวเบดูอิน ครอบครัวผมอยู่ในทะเลทรายวาฮิบา ประเทศโอมาน
<laughs>
เมื่อก่อนพวกเราย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ ตามแหล่งน้ำและแหล่งหญ้า
ไปนั่งดื่มน้ำชาหน่อยไป
เพราะเราเลี้ยงสัตว์เป็นหลัก
ไม่ได้ใช่น้ำชานะ
เวลาย้ายบ้านกันทีก็สนุกกันมาก
กินอะไรกัน
นี่
แบบมืด
ถูกแล้วลูก ไม่ปิดสิ Hey, see, someone want to eat. Hey, that's my food. Come here. I want to eat out. It's gone.
เข้า ไป
Feed the baby.
อุ้ยหนักอะ
Oh,
หนัก
here. Can you catch it? Okay, feed it.
ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการออกล่าแต่เจ้ายักษ์ที่น่ายำเกรงพวกนี้อาจทำให้พวกเราตายได้ง่ายหากต้องเผชิญหน้ากับมัน นักล่า
Okay, this is the zone, the north of America and the north of
Thai.
Asia.
That is gonna be Thai.
There's a lot of animals here. Look at that.
เยอะมาก เสือกินกวาง
Siberian tiger and
ดูไส้ทะลุออกมาเลยค่ะ
wow, อันนี้ Wolverine.
อันนี้ก็วูเวอรีนไล่กินพี่กระต่ายน่าสงสารมากเลยอ่ะ
ไปต่อ มันเป็นยังไงเนี่ยตรงเนี้ย
อีนี่แล้วก็เป็นเทมปานี
มันนุ่มนะ
ไปทำไมความจีนเนี่ย
เล่นอ่ะ Let's play Slider เล่น อยากเล่น
กระโดดเข้าไป โอเค ครับก๊อตพร้อมแล้วไปหนึ่งสองสามเอามือออกเอามือออก ครับก๊อตป๊าป๊าจะลงแล้วครับก๊อต ไม่ต้องไม่ต้อง ครับก๊อตไปรอตรงนู้น ไปรอตรงนู้นเดี๋ยวชน
ไม่ใส่ เขาไม่ใส่รองเท้าขึ้นไปอ่ะ
ป๊าป๊าไปด้วย หันไปป๊าป๊าไปด้วยหนึ่งสองสามไปเลย
เร็วมากตอนแรกอะรู้สึกนึก
ขอดู ขอดูขอดูโอเค
ก็ได้ลงกับหนูรอบนึง
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่ต้องใช้ด้วยกัน
เอาเหรอด้วยกันเหรอแล้วไปเรียกป๊าปะพี่แมวไม่ยอมลงปะ
Daddy ว้าว
จากสายน้ำเล็กๆที่ไหลผ่านปฐมบาล มารวมกันเป็นสายน้ำใหญ่ ทรงพลัง
มิลกะ
นี่ในกระเป๋าพี่เขาบอกมาให้กินในนี้ข้างนอก
กระเป๋าไหน
อ้าวหนูใส่นี่ไปไหมเหรอกระเป๋าแม่ไม่เหรอกระเป๋าที่อยู่ตรง ปิกมี่เนี่ยเขาเรียกชนเผ่าปิกมี่เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ เป็นชนเผ่าปิกมี่
ปิ๊ก
น่ารักอ่ะ
ปิ๊กปิ๊กโอ้ปิ๊กปิ๊กก็คือปิ๊กปิ๊กแม่ปิ๊กปิ๊กก็คือปิ๊กปิ๊ก
อะไร
แกน A big big is a big.
ระวังมันเป็นขั้นเล็กๆขึ้นไปดีๆ up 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 go up come down this way.
ฝั่งไหนอะ เจ อึดจ้ะ
อันนี้เป็นความหลากหลายทางชีวภาพ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มาแล้ว ตัวนี้
หาแล้วมีตรงไหนอีก brain
บวกแล้วสมอง
มีเอใช่ไหมแล้วก็มีตานี่ lung
ปอด
heart
หัวใจ
yep อันตรายไหม PM
จมูกด้วย
อันตรายไหม ต้องใส่เครื่องใช่ไหม
เนี่ยแบบนี้
หนึ่งสองสามอ่ะ
ฝนมันตกลงมาในป่านะคะเสร็จมันก็ไหลตามลำธารตรงนี้
อ่าฮะ
ไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาถึงแล้วเสร็จมันก็โดนพัดเรือแล้วเสร็จมันก็มาถึงตรงนี้
ไม่ได้เพราะว่าไง
แข็ง
แข็งมาก
อันเนี้ย
ถ้าเหมือนกันให้ดูว่ามันแข็งไง ดินดาน
มีทูโน่ ไม่เจ็บไม่ดี
เสร็จตึกนี้แล้วค่ะ
ชอบเธอ
เรายังเหลืออีก3ตึกใช่ไหมมิลา
ใช่
ไหวไหม
ไม่ไหว
วันนี้เอาแค่นี้นะ
ชอบเธอ เราเอาแค่นี้นะคะจริงๆเหลืออีก3ตึกเพราะว่าไม่ไหวแล้วอ่ะ
เยอะเหรอคะ ต้องมาแต่เช้า
ชอบเธอ ชอบเธอ